สวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับสำหรับตอนนี้นะลีกล่าเจ้า lythronax ก็จะจบแล้วนะครับเหลือเวลาไม่ถึงชั่วโมงดีนะครับตอนนี้พี่ก็อยู่อันดับ 83 ด้วยคะแนน 1,743 คะแนนนะอยู่อันดับโลเพชรโอเคเดี๋ยวเราไปตีก่อนจะจบลีกสัก2รอบก่อนละกันเนาะ ห่างอันดับ100พอสมควรไม่น่าตกหรอกเราไปตีสัก2รอบแล้วกัน นะ โอเค เราก็จะใช้ตัวเก่งๆไปมันไม่เล้าใจเราก็ใช้ตัวเด็กๆมั่งละกันนะเด็กๆระดับกลางๆไม่ถึงกับเด็กมาก เอา เด็กของพี่คือแถวไหนเอาแถวนี้เลยละกันนะเอาตัว Legendary ระดับ3แต่เลเวล20นั่นแหละ โอเค มา ดูสิเอาพาโตนี่ของพี่เอาไว้แท้งก่อนเลยนะโจมตีไม่แรงแต่เลือดเยอะ แต่จะเจอตัวกินเนื้อหรือเปล่าโอเคเจอนกนะ ชนะทางอย่างนี้เราก็ชาร์จแบบ ฉ่ำๆกันได้เลยเดี๋ยวเราก็ขอชาร์จก่อนเลย สบายใจ ของเขามี2น่าจะเปลี่ยนตัวสเตโกเซราทอปมาแหละว่าแล้วเปลี่ยนมานะครับ แล้วตีไหม ไม่ตีนะ ไม่ตีแล้วก็ขอป้องกัน แล้วก็ชาร์จไป ตอนนี้เข้า3แต้ม ตีไหม น่าจะยังน่ะ เอาตีมา3เลยนะครับเข้าเรา2โอเค ตอนนี้เรา5แต้มแล้ว ชาร์จโจมตีไป เข้า1แต้มโอเคสะบัดหางนิดหน่อย ตอนนี้เขามี3แต้มแล้วนะ จะตีไหม ตีหรือเปล่า ตีมา2แต้ม รู้เกมจริงๆเขาเหลือ1นะ เดี๋ยวเราก็ต้องจัดการตัวนี้แล้วก็ส่งต่อแต้มต่อไปเลย จัดให้ ต้องบวก1แต้ม ชาร์จไป เข้า4เขาไม่ป้องกันเลยอ่ะเขาเก็บไปชาร์จ นกของเขาตัวนี้ตีแรงด้วย ตัว Legendary ระดับ3อีกขั้นหนึ่งนะตัวนี้ มี5แล้วก็ติ๊ก เหลือ1ทำไมต้องกักไว้1ด้วย โพเซราโตของเราลงสนามมาก็จัดเลย แล้วก็ต้องป้องกันเผื่อไว้ ชาร์จไป เขาเหลือ1ลืมตีเผื่อ โอ้โห โอเคเขาตีมา3อ่ะตอนนี้เขาเหลือ1นะ เราต้องตี ต้อง2แต้มนะแล้วก็ต้องป้องกัน4ไว้เลยอ่ะ ชาร์จ1ไป เนี่ยเขาเก็บไปชาร์จด้วยดีนะเราป้องกัน4ไว้แล้ว โอ้โหเกือบพลาดนะเนี่ย ตอนนี้เขามี5เขาน่าจะตีเรา5แหละมา5เลยมา5มา เฮ้ย ไม่ตีเลยเหรอ ต้องใส่เลยไป โอเคเขาป้องกัน2นี้ไป นอนซะโอ้โหถ้าเขาเมื่อกี้เขาป้องกันหมดนี่เราแพ้นะชนะไปรอบนี้โอ้โห พลาดด้วยตัวเอง คะแนนเพิ่มกลายเป็น 1,777 คะแนนนะครับอันดับเลื่อนเป็นอันดับ78คะแนน รับของรางวัลจะได้ อะไร โอ้ได้เหรียญนะ โอเคอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันเอาตัวระดับแบบเมื่อกี้เนาะ ระดับแบบเมื่อกี้ เอาอะไรดี เอา นี่ อ่ะโอเคเข้าใจละ เอา นี่ แล้วก็นี่แล้วก็คอนคาเวเนเตอร์ปิดท้าย มาดูสิ ตัวแรกเราจะต้องแท้งสะสมแต้มให้ได้มากที่สุดก่อน มา โอ้โห เขาดาโกเซราท็อปเลยเนี่ยเลือดอย่างเยอะเราต้องป้องกันก่อนนะ ของเขา2แต้ม แล้ว ตี สักหน่อย ตีมาหน่อย ตีมา1นะครับเยี่ยม รอบต่อไปเราก็ต้องป้องกัน2เลย เขาป้องกัน1ตอนนี้เขามี2แต้ม ตีมาอีก ไม่ตีก็ได้ ไม่ตีจริงๆด้วย เราสละชีวิตแล้วชาร์จ3อ่ะตอนนี้เขามี5แล้วน่าจะตีเรา5นะอย่าตีมา4อะไรนะ5มา5มา โอเคตีมา5นะครับ นอนครับ เราลงไปก็ต้องจัดการตอนนี้เรามี7ใส่ให้หมด แล้วก็ต้องชาร์จเลยนะ ต้องชาร์จเลยไป4แต้มไป นอนซะเรียบร้อย ตัวที่2ก็หวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าเขาจะตีมา4แต้มเลย4มา โอเคเขาตีมา4นะครับแต้มเขาหมดนอนสิครับ มาแล้วคอนคาเวเนเตอร์ มี7แต้มแต้มเขาหมดนะ เราก็จัดให้พอดิบพอดีเลย แล้วก็ ป้องกัน แล้วก็ชาร์จไป2แต้มไป นอนซะ ตัวสุดท้าย จะตีหรือไม่ตีเดี๋ยวเราตีหมดอยู่แล้ว รอบหน้าเรามี6แต้ม ตีมาแค่1เหรอ โอเคเราก็ต้องใส่หมดอยู่ดีเนาะ ก็ใส่6แต้มเลยครับไป เข้า3ไม่เหลือ นอนไปซะเรียบร้อย ก็ชนะไปทั้ง2รอบนะครับก่อนที่จะจบลีกได้สะสมแต้มเพิ่มอีกนิดนึง 1,811 คะแนนนะครับ อันดับ 76 ของโล่เพชรนะ โอเคของรางวัล เหมาะหน่อย อ้าวได้การ์ดแดงมานะครับ โอเคตัวระดับแรมา เจ้ากิกันโนมาเนาะ แต้ม JW 130 โอเค ภารกิจรายวัน ก็ดูแล้วน่าจะปลอดภัยนะครับเพราะเหลือเวลาไม่ถึง ชั่วโมงแล้วนะ ประมาณ40กว่านาทีโอเคแล้วเดี๋ยวใกล้ๆจะจบลีกเรามาเจอกันอีกทีครับ โอเคก็กลับมาอีกหนึ่งครั้งนะครับตอนนี้ก็เหลือเวลาประมาณนาทีครึ่งนะ ก็อยู่อันดับ76ด้วยคะแนน 1,811 คะแนนนะครับ ก็ไม่น่าล่วง ส่วนอันดับ100ห่างเยอะอยู่ เวลาขนาดนี้ไล่ไม่ทันแน่นอนอันดับ1อะ ไม่ถึง 3,000 แต้มนะ ของพี่ก็อยู่ในระดับกลางๆแบบปลอดภัยนะครับคะแนนเท่าไหร่ก็ได้อยู่ดีเนาะ ของรางวัลที่เราจะได้ เงินเขียวหรือ DNA ม่วงนะก็อยากจะได้เงินเขียวล้วนๆเลยอ่ะ อันที่3ได้สุ่ม4อย่างนะครับ แล้วก็เป็นเจ้า lythronax นะครับ นี่ พี่ยังไม่มีด้วยนะ โอเคก็ ขอแสดงความยินดีกับน้องๆคนที่ได้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจเช่นเดิมให้กับน้องๆคนที่ไม่ได้เนาะก็อย่างที่พี่เคยบอกไปหลายๆครั้งในคลิปที่จะจบลีกนะครับก็ต้อง สร้างตัวของเราให้เยอะๆนะ เพื่อจะได้ไม่เสียเวลาในการรีตัวในการลงต่อสู้นะครับ ก็สำหรับเจ้า lythronax นี่พี่ก็ เอาไว้เป็นความเร่งด่วนในลำดับแรกๆเลยนะในการปั้นเพราะว่ามันสามารถที่จะไปไฮบริดกับเจ้า ถ้าจำไม่ผิดก็กิฟโทดอนมั้ง นะครับ โอเค ตอนนี้ก็เหลือเวลา 6 5 4 3 2 1 หมดเวลาแล้วครับ โอเค ไปเปิดซองกันเลยมาแล้ว จะได้อะไรบ้าง โอ้โห เงินเขียว เงินเขียว DNA ม่วง โอเค lythronax ได้มา 1 ใบนะครับ แล้วก็ ปลดล็อกไหม ได้แต้ม JW ก่อนนะ 1,300 แล้วก็ปลดล็อกนะครับทำไม background ขึ้นอย่างนั้นนะ โอเค ได้มาแล้วนะเจ้า lythronax นะครับ โอเค ค่า status อ้าว อะไรเนี่ย จะดูค่า status ของเขา ดูแล้วเป็นตัวสาย damage นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนาะ พลัง ชีวิตกับพลังโจมตีใกล้เคียงกัน เอ๊ะ อะไรเนี่ย จะกดออก ทำไมมันเด้งไปหน้านั้น โอเค ลีกมันจบแล้วนี่ โอเค ก็เรียบร้อยไปนะครับสำหรับลีกล่าเจ้า lythronax นะครับ พี่ก็ได้มาสะสมอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็ อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวจะให้เป็นความเร่งด่วนระดับแรก ๆ เลยนะครับ ในการที่จะปั้นให้มัน level max นะ เพื่อที่จะไปไฮบริดเป็นตัวม่วงวิบวับอีกหนึ่งตัวนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ